เด้อ โอ้ยเวลากูดราม่าเนี่ยพากันเขามาเบิ่งอุบาทเห็นและบ่นี่นี่ นี่อีนาสนตีนนี่อีนาสนตีนนี่มึงอุบาทคักบ่ล่ะฮะ
เอาละ
อีสมองหมาปัญญาควายมึงเบิ่งเอานี่
เอาละพ่อเศร้าเฮ็ด
แน่
อย่างพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่มันก็เบิ่ง
อืม เอานะแม่
มันก็ไปกระทบเพิ่นพ่อ
อืม กระทบยังคอยให้มันเบิ่งไล่ตีนเขาบ่ได้เฮ็ดที่ซุมเจ้า
อืม
อืมเอานะแม่
ผู้หลักผู้ใหญ่เบิ่งหลาย
อืม
เศร้า
อืมมึงไปฝากพอมึงนั่นเด้อถ่ายรูปแล้วไปไว้เอาไปกราบผัวเอาไปกราบผัวพอมึงอัน เป็นอะไรเห็นลายตีนกูคักบ่สัวส้นตีนกูนี่ เห็นบ่
อันนั้นจะค่อยกินเนาะพี่น้องร้อยเก้าสิบคนจะค่อยสิเว้าจั่งใดให้แม่ครูมนเข้าใจข่อย
ว่าวันอะไร
เจ้าบ่เข้าใจข่อยคือกันเจ้าไปยกตีนเฮ็ดหยังความหมายข่อยบอกแล้ว
เอาให้มันเบิ่งลายตีนให้มันเป็นหมอดู
บ่แม่นอย่าไปเฮ็ดจั่งซั้นนี่พ่อบอกให้ความหมายคือว่า
เอา
เอฟ ซี นี่ที่เพิ่นพิมพ์มาแบบนี้เจ้าได้ศูนย์ข้อยอยากให้เจ้าอ่านให้พี่น้องได้ร้อยเก้าสิบฟัง
บ่ อย่าว่าว่า เอฟซี
เออ
เถอะ
ไปวางได้ซั่น
จะไปยกย่องมันก็แค่อีกะหรี่หลงทางเข้ามากะหรี่ชายหาด
นะแล้วแม่ แม่ได้เข้าใจผิดว่าข่อยนี่ยุเจ้าข่อยบ่ได้ยุคันเจ้าฟังข่อยดีๆความหมายข่อยคือว่าพี่น้องเบิ่งร้อยเก้าสิบคนนี่ข่อยอยากให้เจ้าตั้งสติอย่าเพิ่งศูนย์ให้เจ้ามาอ่านคอมเมนต์คนที่ว่าไอคอนเขียวๆนี่นะ แล้วพิมพ์ให้เจ้าเจ้าเลยศูนย์เจ้าเลยขึ้นเจ้าเลยเป็นแบบนี้ ข่อยอยากให้เจ้าอ่านให้พี่น้องหลายๆคนได้ฟังเจ้าบ่ไปยกตีนเจ้าบ่ไปศูนย์ให้หยังล่ะ
กูบ่อยากตีดอกกับผัวกูนะมันบ่ม่วนกูอยากตีกับมึงนั่นเมื่อใดมึงสิมา อืม เด้อ เป็นอะไรผัวกูมักอยู่กูได้พี่น้องผัวกูมักอยู่กูก็จัดให้เลย อ่า
บ่แม่น
อ่านเลยบักซับปะแจ๊ะเอออ่าน มันบอกมึงนั่นเห็นบ่ บักซับปะแจ๊ะรีบอ่าน
บ่แม่นความหมายข่อยอยากให้พี่น้อง
อืม เป็นอะไรเห็นลายตีนกูคักบ่สัวส้นตีนกูนี่ เห็นบ่
อันนั้นจะค่อยกินเนาะพี่น้องร้อยเก้าสิบคนจะค่อยสิเว้าจั่งใดให้แม่ครูมนเข้าใจข่อย
ว่าวันอะไร
เจ้าบ่เข้าใจ
เห็นไหมล่ะ อืม ใครกล้าทำเหมือนกูล่ะเนี่ยเห็นไหมนี่ อ่ะ เห็นบ่ อืมสู้เห็นบ่บัดนี้
นี่
ไป
ตีนยังสวยกว่าหน้ามึงเลยบ่ล่ะเห็นบ่
นี่ส้นตีนกูนี่สวยเดี๋ยวส้นตีนแตกกูนี่สวยกว่าหน้ามึงอีกนี่เห็นบ่นี่
อืม
นี่เบิ่งเอาน่ะนี่นี่เบิ่งเอานี่เห็นบ่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย อ่ะเป็นอะไร อ่ะอ่ะเบิ่งเอายกโป้มาหลายๆ อืมเห็นบ่บัดนี้
ข่อยบอกให้เจ้าตั้งสติดีอ่านให้พี่น้องฟัง
เชื่อให้ฟังให้ยัง
ความหมาย เอาเขาจะได้พูด
เอ อคนดูแล้วร้อยแปดสิบแล้วพอกูยกลายตีนขึ้นเดี๋ยวนี้น่ะ
อ่า
อืม
นี่พี่น้องยังจะได้เห็นมาเพิ่นพิมพ์มาแบบใด
มึงเห็นบ่บัดนี้โนซนโนแค่กูเกิดขึ้นแหละ
นี่เอา
อืม
ก่อนไบโพล่าสิขึ้นหลายกว่านี้นี่อ่านให้เพิ่นฟังก่อน
อืม เห็นบ่ผัวกูบอกอ่ะอ่า อืม
<laughs>
นี่ส้นตีนแตกเนี่ยนี่หายารักษารักษาให้เด้อพี่น้องรีวิวส้นตีนแตกค่ะนี่โอ้ยเบิ่งแน่นี่ย่างหลายเบิ่งส้นตีนแตกนี่เบิ่งแน่นี่รีวิวรีวิวนะคะนี่ หายารักษาส้นตีนให้หน่อยนะคะนี่ดูดีๆดูดีๆนี่ส้นตีนแตกเนี่ย อืม
แม่ตั้งสติดีๆซะก่อนอย่าเพิ่งสูนโมโห
นี่นี่นี่
นี่อ่ะ เอา
นี่
เฮ็ดหยังจังซั่น
นี่ก็สติกูไงนี่ นี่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 
<laughs> เอาเลย
เนี่ย อ่ะนี่เบิ้งนี่เบิ้งไล่ตีนนี่กูเนี่ยอันนี้นี่ส้นตีนก็แตกอีกนี่เห็นป่ะนี่
อืม
อ่ะเป็นอะไรคะนี่
อืม
นี่นี่อีส้นตีนนี่เห็นอะไร อืม
ตั้งสติดีๆอย่าโกรธ
อ้าวกูเป็นอะไรกูจะตั้งสติดีนี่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 เบิ้งส้นตีนกูแตกแตกหายาให้เนี่ยเด้อ
นี่ให้อ่าน นี่